คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาหยาบคาย เด็กน้อยหำน้อยๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเอิ้นพ่อแม่มึงมาเบิ่งนำเด้อ
สวีดัสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เฮาอยู่กันที่บ้านหินลาวซิตี้ จังหวัดลพบุรีนะครับ มื้อนี้นะครับเฮาอยู่กับ เฒ่าแก่ใหญ่ครับ นี่ครับทางหลังผมรับซื้อหน่อไม้ มื้อนี้เฮาสิพาไปสัมภาษณ์นะครับ ซุ้มชาวบ้านนะครับ ที่หาหน่อไม้มาขาย วิธีการหาของเขาเป็นจังใดมีไอล่าส่ำใดสิมีไอเอเลียบ่ต้องไปเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลย นี่ครับพ่อแม่พี่น้องวิธีการต้มหน่อไม้ นะครับ ใส่ถังนะครับ หาหน่อไม้มา นี่ครับผู้หานั่งอยู่นี่ เราบ่กล้าออกสัมภาษณ์ว่าซั่นว่า แต่สิพาไปสัมภาษณ์ครับหมู่บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังเป็นจังใดนี่ sample หลังแรกนะครับ หาหน่อไม้มาขายโลจักบาทก็ โลละสิบบาทนะครับ วิธีการหาสิมีไอล่าส่ำใด ถ้าเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นการยกหน่อไม้ออกจาก เตาต้มนะครับ เพื่อที่จะไปปอก วิธีพื้นบ้านนะครับ ของหมู่บ้านหินลาวปีละเทีย หาหน่อไม้ขายนะครับ ช่วงหน้าฝน นี่ครับต้มแล้วก็ต้องโกยออกมา โกยออกมาแล้วก็เอามา อันนี้ไว้ เอามาพึ่งไว้นะครับ ให้มันเย็นจักหน่อยเพื่อสิได้จับปอกนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีการปอก หน่อไม้นะครับ เกียนขายนะครับ มื้อหนึ่งหาได้จักโลอ้าย
ก็ได้หลายอยู่ คันว่าก็ดิ แต่มื้อนี้มันบ่ได้
บ่
อืม มันได้แต่เป็นมื้อ
อืม อาชีพเสริมเนาะ
อืม ดี
ช่วงเข้าพรรษา นี่ครับปอกหน่อไม้ แบบฝีมือครับปอกแล้วก็เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยน เหลาออกครับงามๆ ก็สิมีคนมารับซื้อนะครับ โลละสิบบาท ขึ้นไปหาตั้งแต่จักโมงครับเนี่ย
ไปเช้าพุ่นล่ะ ไปสวยก็สิไปเอาหยังเนาะ ไปสวยก็สิไปเอา เดี๋ยวที่เขาไอ้ตัดไว้เขาลาก
อ๋อ
เจ้าเงามันติ
ไปแต่ตีสี่ตีห้า
พุ่นแหล้ว
ถึงขั้นได้แยงไฟหากันเลยทีเดียว
ฮ้วย
หน่อไม้เกิดแต่เช้าครับอยู่นี่ครับ นี่ครับวิธีการเคียน
เขาเอิ้นเกา
อืมเกาติ
อืมเกาบ่แม่นเชียนเชียนน่ะมันเชียนซุบแล้ว
เกาบ่เกาจั่งซี้บ่
อืมกันเนี่ย พุ่นเขาเจ้ากำลังแย่มา
อืม ครับนี่ก็เป็นหมู่บ้านที่พากันช่วงหน้าหาหน่อไม้ครับเบิดหมู่บ้านเลยหาหน่อไม้มาขายครับ
นี่แม่นเบิดเลยเขตนี่
อืม เดี๋ยวเราสิ
อืม
ไปสัมภาษณ์นะครับ แต่ละหมู่บ้าน
อืม
แต่ละบ้าน แต่ละบ้าน นั่นครับรถไถกำลังมา
เขากำลังมาไม่เพียมาแล้ว
อืม
เบิ่งก่อน เดี๋ยวเมียสิเห็นพุ่นผู้เขาเห็นมาอยู่พุ่น
เออ
พุ่นเบิ่งเออ
นี่ครับพี่น้อง รถไถขนมานะครับขนหน่อไม้มาเตรียมปอก อืม อืม วิถีคนเมื่อยว่าซั่นว่า <laughs> ไปแล้วครับ รับส่งนะครับน้ำหมู่บ้านนะครับ กันนี้ครับผมแม่พี่น้องเขาก็มาถึงเฮียนที่สอง สวัสดีครับ กับวันนี้นะครับเขาสิมาสอบถามป้าเบิ่มนะครับ อันนี้หาหน่อไม้ไว้เฮ็ดหยังนี่ครับ
ไปอัดกิน
อัดกิน เปิดหลายครับพี่น้องหลายคักหลายแน่มาต้มคือกันครับ ตัวนะ ไปออกหาตั้งแต่ตีใดนี่ หกโมงเช้า
เฮ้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 กินขนมแล้วบักห่าน หนี
นี่ครับวิธีการปอกหน่อไม้ ปอกคือกันเบิดซุบ้าน
โลสิบบาทมื้อนี่
โลละสิบบาทมีขึ้นมีลงคือกันบ่หน่อไม้นี่ แพงสุดโลจักบาท
แต่ก่อนสิบห้า
อืม
เดี๋ยวนี้เหลือสิบ
อืม
บัดใหม่สิบสี่
เป็นไดเมียบ่การหาหน่อไม้นี่
เบิดเท่านั้น
เบิดเท่านั้นว่าซั่นว่า
เขาเนาะ อืมมึงสิไปออกรายการ
มื้อ มื้อนี้นี่กะว่าได้จักโลนี่ครับ
หื
กะว่าได้จักโล
เจ็ดสิบกิโลแล้วมัน
เจ็ดสิบกิโลนี่จักบาท
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยครับพี่น้องครับฟาดได้หลาย อยู่บ้านหากินน้ำบ้านนอกได้มื้อละเจ็ดร้อยใครก็เฮ็ดงานโรงงานอยู่เด้นี่
มือพันสี่พันหามันตัว
เออหาลางมื้อพันสี่พันห้าว่าซั่นว่า นี่ครับ วิถีชุมชน บ้านหินลาวหาหน่อไม้ขายช่วงนี้ นี่ครับพี่น้องป้องปายมาถึงเฮี้ยนที่สามนะครับหาหน่อไม้คือกันตอนนี้กำลังต้มอยู่ นี่ครับ น้าพันน้าพันนะครับ หาหน่อไม้ เป็นไงแนวพันเมื่อยบ่มื้อนี้
ใหญ่ แม่แห้ง
เมื่อยแฮง
ย่างหา
ตอนนี้เรากำลังนึ่งข้าวอยู่นะครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์บ้าน น้าพันนะครับ มีบักอันนี้เขาเอิ้นหยังบักต้นบ่ นี่บักต้น อืม นี่บักต้นนะครับคนไทยเรียกมะแฟงนะครับนี่ครับก็มีหน่อไม้ส้มอัดขวดไว้ขาย ครับ ผลิตภัณฑ์โอท็อปบ้านหินลาว ขวดละสิบห้าบาท สนใจก็สั่งซื้อได้พี่น้อง ครับ ขึ้นไปหาหน่อไม้ตั้งแต่จักโมงครับนี่
ถึงไปหาเหรอเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ลงมาประมาณเที่ยงกันแหละ
กะว่าได้จักโลมื้อนี้
มื้อนี้ประมาณห้าสิบโล
ห้าสิบโลนี่เงินจักบาทครับ
ห้าร้อยแล้วถ้าโลละสิบ
บาทห้าร้อย รวยอีหลีเด้อนี่อยู่นี่บ่คือโรงงานโรงงานมื้อละสามร้อยกว่าบาท
บ่บ่ บ่รวยดอกแต่ก็บ่อดตาย
เออ สุดยอดวิธีนี่มีฮอดมัก
บักลิ้นฟ้า
มักลิ้นฟ้า คนไทยเขาเอิ้นอิหยังเกาะ
บักเพกา
อืมมักเพกา
บักเพกา โอ้บักลิ้นฟ้าแล้วก็เบิดเกียบ
หรือ หรือมักลิ้นฟ้านะครับ
บักลิ้นฟ้านะครับ ลพบุรีก็บักลิ้นฟ้า
เออ
อยู่อุดรก็บักลิ้นฟ้าคือกัน
เออ นี่ครับ นะหาหน่อไม้เพิ่น อืม นาทีทอง เอาครับถ้าเบิ่งยามแลง ยามเพิ่นขายปอกแล้วนะครับสิเป็นจั่งใดจั่งท่าเบิ่งกัน ครับตอนนี้กำลัง ทุกบ้านทุกหลังกำลัง กำลังต้มกับปอก ครับ อืมถ้าเบิ่งยามแลงครับ ว่าเขาสิมารับซื้อแนวใด ครับผม นี่ครับ สั่งกิโลแล้ว จักโลก็
ครับ
สิบโล สิบโลห้าสิบบาท แม่นบ่ สิบโลสิบโลจักบาทโลละสิบอ่ะ สิบโลร้อยหนึ่งครับผมเมื่อกี้ได้แล้วถุงหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ครับไปยัดใส่อีก เออ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือรถรับซื้อหน่อไม้นะครับมีตาสั่งอยู่ทั้งหลังนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ปอกแล้ว เฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิห่อใส่ถุงอย่างสี่ครับสั่งกิโลขายโลละสิบบาท นี่ครับเฒ่าแก่ซื้อ เฒ่าแก่ซื้อหน่อไม้ จอดรถนะครับรอลูกค้านะครับมาขายนะครับ นี่ครับ เขาก็สิเฮ็ดหน่อไม้ขายครับทั้งพุ่นก็เฮ็ดครับ นั่งอยู่พุ่นครับ เฮ็ดกันทั่วเบิดหมู่บ้านนะครับแล้วก็สิมานี่แหละครับ อ่าใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็ขายจั่งซี้เนาะ ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวิถีชาวบ้านของหมู่บ้านหินลาวของเฮานะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับอาจจะมีสาระดีๆในคลิปต่อไปไว้ให้เบิ่งอีกครับผมคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม